สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องป้องปายสำบายดีกันสุผู้สุคนพี่น้อง ยายบลออกมาซองเบิ่งมาอีกคือเก่า ก็อยู่ยังยังอยู่ในสภาพเก่าคือเก่าล่ะพี่น้องเป็นเอิดเติด เห็นบ่เป็นเอิดเติดบัดนี้ก็น้ำขาวภาพภาพคือเก่าล่ะพี่น้องเฮ็ดจังไรบาดนี้ อันหมู่เว้นนี่คุยคือคุยกันกับ อบต เราเบิ่งหญ้าเอ้ยหญ้าสมงามแต่น้ำกันแท้ละเบิ่ง หญ้าไหวอ่อนๆไหมพี่น้อง พูดถึงว่าถ้ามันในบ้านเขาก็คือเขาต้องตัดเด้ใส่เครื่องตัดเด้ ใส่เครื่องตัดหญ้าตัดออกลมก็แห้งๆพี่น้องอันนี้เป็นหญ้าเขานกเลยนี่เป็นกอกระจุกกระจีอยู่นี่ หญ้าเขานก บางแย่บนสิพายางเกิดไปเบิ่งแดน แดนหน้า พี่น้องหน้าสิบสี่ไร่สามงานหน้าเยบนเนี่ยหน้าสิบสี่ไร่สามงาน โอ้ยลืมมาใหม่กันสั้นโตสื่อใหม่มาลองเบิ่งหนอว่ามัน มันใส่ได้บ่เวลาเฮายางสิ นี่ของเพิ่นนี่มันเขินๆนี่ ถ้าสมมติถ้าสมมติว่าขันเนาะ ขันแล้วสูบน้ำลงไปแล้วก็ว่านก้า ว่านก้า แล้วก็มาลกลกก้าดำเอาได้เท่าใดก็เอาจังซี่นะ อันนี้หน้าขางทางนี่ของเพิ่น ขางทางขางทางผีของญี่ปุ่น น้ำหลายๆนี่น้ำหลายๆขาวผาผาบนี่ บัดนี้ผู้เพิ่นอยู่ทางเทิงบัดนี้พี่น้อง ลมแห้งๆพี่น้องต้องขอโทษ ขอโทษขออภัยในอ่าลมเขามารบกวน ผู้เพิ่นอยู่ข้างเทิงนี่พี่น้องเห็นบ่ เพิ่นก็เป่งน้ำลงมาเพิ่นก็ว่านได้ ผู้อยู่ผู้หน้าอยู่ข้างล่าง หน้าอยู่ข้างล่างก็คือจบเลยแหละพี่น้องเอ้ย จบเลยแหละจะสิสูบไปใส่บัดนี้ ผู้หน้าอยู่ต่ำ เอ้ยลมแห้งพี่น้องลมแห้ง นี่เห็นว่าเจ้าบ้าน ก็เจ้าสูบน้ำบ้านเห็นว่าเขาเขียวบ่แล้วเขาเพิ่นเขียวบ่แล้ว บัดนี้ ฟังทางนี้ฟังทางนี้นะพญายมันแดนกันนี่ คุณก็เจ้าสูบบนเขินเขินผลก้อน บัดนี้ห้องเย็บบนบัดนี้หันมาห้องเย็บบนบัดนี้พี่น้อง อันที่เห็นน้ำขาวๆอยู่นี่สามไฮใหญ่ๆเนี่ย ไฮละไฮนี่ประมาณสามไร่กว่านี่ไฮนี่ สองไฮนั่น ไฮละหาไร่ หน้าทั้งหมดมันมีสิบสี่สิบห้าไร่เนี่ยพี่น้องสิบ สิบสามไร่สิบสี่ไร่สามงาน อันนี้ เฮ็ดจังไดบัดนี้เฮ็ดจังไดสิได้ว่านบัดนี้เอาพี่น้องเอา เอาคิดว่า มันว่านบ่ได้ พูดถึงว่าถ้าแม่นเฮา เฮามีบ่อนตกกาน่ะบ่ เนาะตกกล้าไว้ ตกกล้าไว้แล้วก็มาดำดำได้ซ้ำใดก็เอาจังซี่นะพี่น้อง เบิ่งในเปียงนี่ต่างทางนี่มันมันตันกันเลยนี่ มันตันกันเลย มันอยู่กันเลยนะพี่น้อง บัดนี้ถ้าสมมติว่า เนี่ยถ้าสมมติว่า ยายบลบ่ให้น้ำเพิ่นไหลลงมาเพิ่นก็บ่มีบ่อนสิไป นี่เพิ่นก็เป่ง เพิ่นเป่งจากข้างบนไหลลงมาใส่หน้ายายบลแม่นบ่อันนี้เป็นหน้าอีกแก้วหนึ่งเด้นี่พี่น้อง นี่เป็นหน้าอีกแก้วหนึ่ง อันนี้แดนกันแท้ใหญ่นี่คือแดนแดนหน้ากันกับยายบลบัดนี้บนทางนี่เขาเจ้าจะจะเอาอันไส้เอา เอาลอบเอาไส้อย่างมาใส่นี่ก็คือ มันเป็นขั้นแดนนี่น้ำมันไหลเอื่อยๆลงมาเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่น้ำมันไหลเอื่อยเอื่อยลงมา ไหลลงมานี่ก็คือลงมาหน้ายายบล นี่ลงมาหน้ายายบลผุนแปนเออเติดขาวพามพามอยู่ผุนพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่อยากพากเลยบาด นี่คันแท้ใหญ่ คันแท้นี่ก็ งัวควายมาไตอยู่นอนนั่นเบิดแล้วล่ะพี่น้อง อันจริงๆแล้วให้นี่ยายบลจะเฮ็ดเป็นไห้ข้าวเหนียวนี่ ไห้นี่จะเป็นไห้ข้าวเหนียวสามไร่นี่ ไห้ใหญ่นี่ ขาน้ำขาวผ้าผ้าแมนไปเบิดเงาลงไปฝน นะสิบกว่าไร่พี่น้องคิดว่า สิเสียจังได เจ้าเสียจังไดจังสิได้กินข้าวบาน พ่อใหญ่ว่า เฮ็ดบ่ได้ก็บ่ต้องเฮ็ดดอกปล่อยถิ่มโลดว่าซั่นพ่อ ปล่อยถิ่มซะ ซื้อข้าวกินเอา ถ้าปีนี้ก็คือถ้าสมมติว่า สมมติว่าถ้าเฮาไปเฮ็ดปีนี้แม่นบ่เฮายังมีข้าวกินอยู่ แต่ปีหน้านะคะพี่น้องปีหน้านี่คือคือเฮาต้องซื้อข้าวกินพร้อมซื้อพันธุ์ข้าวด้วยนะคะก็ต้องเปลี่ยนเป็น อ่าซื้อถึงพันธุ์ข้าวซื้อถึงข้าวกินแต่พันธุ์ข้าวเขาจะซื้อเป็นข้าวเหนียวไง อู้มกบตัวใหญ่โดดลงน้ำได้ยินว่าพี่น้องมันหาดังจวมหลด ไถไว้แปลนเออเติดอันเขียวๆของเพิ่นนี่เพิ่นยังมาในไถได้นี่พี่น้องว่ามันเข่าได้หญ้าได้น่ะ อันนี้เพิ่นใส่รถยำมาเลยพี่น้องเห็นบ่นี่ ใส่รถไถหน้ายำมาเลย คิดเบิ่งว่าน้ำมึงดูนี่ขนาดห้าหน้าให้เขินๆน่ะ คือสู้แท้วะ เอาไถขาดเราได้ตัวนี่ คือสู้แท้คือสู้แท้ แน่น
หลายหลายแนวน้ำ
บ้านได้จังให้แล้ว ของเราทางเทิง ทางเทิงขึ้นไปทางพูนก็เจ้าวานแล้วเด้พี่น้องเขาเจ้าได้วานแล้ว สูงขึ้นไปทางเขาเจ้าวานแล้วเขาเจ้าก็เป่งน้ำไหลลงมาไหลลงมา นี่ไหลลงไป คือไหลลงไปมันก็ไปลงของยายบน ไปลงของยายบนไปพุ่นก็ไหลลงมานี่พี่น้องก็ไหลลงมานี่ ไหลลงมานี่สิไปไสบัดนี้กองอีเลอยู่นี่เบิด กองอยู่หน้ายายบนเบิด อันนี้เขาเจ้ายังบ่ทันได้ไถหอดหุดได้นี่พี่น้อง นี่ หน้าอันนี้ก็ยี่ยี่สิบ ยี่สิบไร่ประมาณว่ายี่สิบไร่นั่น หอดตีนโน่นพูน ยังบ่ทันได้หุดเลยยังบ่ทันได้ไถหน้าหุดเลยพี่น้อง อืม นี่เป็น ของยายบนแปลนเออเติดนี่มีแต่น้ำนี่ เป็นทะเลน่ะขึ้นเบิ่งพี่น้องเอ้ยปั่นทะเลน่ะ เฮ็ดจังไรบัดนี้ สุดยอดจริงๆ เฮ็ดจังได เถียงนาน้อยพี่น้อง เถียงนาน้อย เถียงนาน้อยเยบน เถียงนาน้อยเยบนปีนี้คือสิบ่ได้มานั่งกินตำบักหุ่งสามเขาดอกพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่ง สร้างก็บ่มีบัวพอต้นเลยว่ะ ไปจังไดเบิดบ่บัวก็ได้พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งเถียงนาหน่อยพอแล้วมาเขียนอู เขียนอูแล้วก็มานอนเล่นนี่นี่แหล้วพี่น้องเอ้ย พอยายบน วันนี้ต้นยูคาหลายๆน่ะคือเขาขายได้พี่น้องเขาขายแล้วเขาก็ ให้เขามาตัดออกไปเบิดแล้ว อืม บ้าพี่น้องเอ้ยงัวควายกำลังเข่าคอก โอ้ยเนาะ เฮ็ดจังไหนเนาะจะได้กินข้าวกัน แล้วเบิ่งบักบักเขียปลูกไว้ใต้ปีกายนี่ได้นี่ อืมปลูกไว้ใต้ปีกายนี่สามต้นสี่ต้นยังเบิดพี่น้อง คนเป็นหน่วยแล้วก็มีคน โอ้เป็นหน่วยแล้วก็มี บักแตงโม <laughs> บักแตงผันยามมาปลูกว่าเป็นในผันยาม จังสี่มันเป็นหน่วยอันตอนแต่นอยู่ อันตะคงตะไคร่ก็ยังอยู่คือเก่าพี่น้องปีที่แล้วปลูกข้าวโพดวันนี้งามงาม ปีนี้ ยูคาจังน้อยยูคามันใหญ่นี่พอยายบนกับมาลีออกลีแหนงลีหยังมันดอกพี่น้อง เบิ่งโอ้ยนอธรรมชาติอยู่ต่อมาสมาเลโตนหน้าแท้ มันผิดแปลกกับปีกายนี่คักแท้เด้พี่น้องว่า ปีที่แล้วแห้งแล้งยายบนมันได้มันนั่ง ขุด ขุดเข่าขุดอันขุดกีดินนั่นว่านเข่าเม็ดแหม่พี่น้องปีที่แล้วเนาะ ว่าในปีนี้มันละต่างเก่าต่างหลังแห้งแท้เห็ดจังได โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม เป็นแนวนี้พี่น้อง เถียงหน้าหน่อยนี่ก็สิ คือพ่อคือเห็นเอาตีนี่เนาะ คือพ่อคือเห็นเอาแล้ว ช่วงปี ปีกายในช่วง อันมิถุนากรกฎาสิงหาเนาะยายบลเฮ็ดไว้ มิถุนาอ่าพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหา สิงหาเนี่ยยายบลหว่านข้าวไว้กันยายายบลกะ อัน ใส่ปุ๋ยเนาะจ้างเขาเขาจ้างเขาเจ้ามาใส่ปุ๋ยไว้แล้วก็เจ้าของก็ไปฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วก็ลงไปภูเก็ตหาพ่อใหญ่เตอร์เนาะปีกายนี่เนาะเดือนกันยาเนาะวันที่สิบกันยายายบลไปกลับมาก็วันที่ อ่าสอง วันที่สองพฤศจิกาวันที่สิบห้ายายบลก็ได้เกี่ยวข้าวปีปีปีวังหันปีที่แล้วนี่ปีนี้บาดนี้คิดว่า เว้ากับพ่อใหญ่แล้วว่าคันมันบ่ไหว เฮ็ดบ่ได้มันเป็นทะเลพี่น้องคือเบิ่งแน่เนี่ยมันเป็นทะเลเลย นายายบลน่ะเป็นทะเลพี่น้องสิบกว่าไร่สิบ สิบสี่สิบห้าไร่เนี่ยเป็นทะเลไปเบิด ก็เลยว่าคันมันบ่ไหวก็สิปล่อยให้มันเป็นนาเหียแล้วปีนี้แต่ว่าไถไปแล้วสองรอบพี่น้องไถไปแล้วสมพอมันเปลี่ยนนี่ซุ้มเขาเจ้าที่บ่สายไถเห็นบ่เขียวหยงหยงอยู่นั่น เขียวนั่นคือเขียวหญ้าเด้เขาเจ้าบ่ทันได้ไถ เขาเจ้าบ่ทันได้ไถหูดฝนมันตกมาก่อนเขาเจ้าก็เลยบ่ได้ไถ อืมปีนี้คนคิดว่าคนจะทิ้งนาหลายอยู่ดอกพี่น้อง คนจะทิ้งนาหลายอยู่ก็เอิ้นอิหยังล่ะนาล่มนาล่มแต่หัวปีน้ำท่วมนาเด้เนี่ยบ่แม่นน้ำท่วมเขาพี่น้อง คักอีหลี